ฉันเพิ่งรู้ว่าบันไดในบ้านตัวเองอาจเป็นกับดักที่คนในครอบครัววางไว้ให้ฉันก้าวตกลงไป ลูกชายกับเมียของมันได้ทำลายบันได เพื่อจัดฉากอุบัติเหตุ พวกมันไม่รู้เลยว่าฉันอยู่ข้างล่าง เช้าวันนั้นบ้านเงียบกว่าปกติ มีเพียงเสียงนกร้องอยู่ไกลๆ แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างลงมากระทบพื้นไม้ ฝุ่นลอยฟุ้งในลำแสงราวกับเวลาเดินช้าลง ฉันยืนอยู่ตรงโถงบ้าน กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นฝุ่นจางๆลอยเข้าจมูก ความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นในอก เหมือนมีบางสิ่งผิดปกติ เสียงกระซิบเบาๆลอดมาจากชั้นบน ฉันเงยหน้ามองเห็นเงาของคนสองคนขยับไปมา เสียงเหล็กเสียดสีกับไม้ดังแผ่วๆ ราวกับกำลังงัดบางอย่าง ฉันค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้บันได ปลายนิ้วแตะราวไม้เย็นๆ ลมหายใจเริ่มช้าลง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงเสียงในหู จากช่องว่างระหว่างขั้นบันได เศษไม้เล็กๆหล่นลงมาตรงปลายเท้าฉัน เสียงหัวเราะสั้นๆดังขึ้นด้านบน ตามด้วยเสียงพูดที่ทำให้ขาของฉันแข็งค้าง ฉันรับรู้ได้ทันทีว่าพวกมันกำลังเตรียมบางอย่าง บันไดตรงหน้าเหมือนเปลี่ยนจากเส้นทางธรรมดา กลายเป็นหลุมพรางที่รอเหยื่อก้าวเข้าไป ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงโถงบ้าน เสียงหัวใจยังดังชัดในหู อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างประหลาด กลิ่นไม้เก่าดูเข้มขึ้นกว่าเดิม ราวกับบ้านทั้งหลังรับรู้ถึงสิ่งที่กำลังจะเกิด เงาสองเงาบนชั้นสองยังเคลื่อนไหว พวกมันไม่ได้สังเกตว่าฉันกำลังมองอยู่ มือของคนหนึ่งกำลังใช้ค้อนเล็กๆเคาะตรงขอบบันได เสียงโลหะกระทบไม้ดังเป็นจังหวะสั้นๆ ทุกครั้งที่เคาะเศษฝุ่นก็ร่วงลงมาเพิ่ม ฉันก้าวถอยหลังเล็กน้อย ฝ่าเท้าเหยียบกับพื้นไม้ที่ส่งเสียงดังเอียด เสียงนั้นทำให้ทุกอย่างบนชั้นสองหยุดชะงัก ความเงียบปกคลุมบ้านทันที ฉันเงยหน้ามองอีกครั้ง ดวงตาสองคู่กำลังจ้องลงมาที่ฉัน สายตานั้นเย็นชาและว่างเปล่า เหมือนกำลังประเมินว่าฉันได้ยินอะไรบ้าง หนึ่งในนั้นยิ้มเล็กน้อย ยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นเลยแม้แต่นิดเดียว มือของมันยังถือค้อนเอาไว้ อีกคนหนึ่งยืนข้างๆพร้อมถือเศษไม้ที่ถูกถอดออก ฉันพยายามกลั้นลมหายใจไม่ให้ดัง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากชั้นบน พวกมันเดินถอยเข้าไปในห้องด้านบนสุด บานประตูค่อยๆปิดลง เหลือเพียงเสียงบานพับเก่าที่ดังแหลม ฉันยืนฟังอยู่นาน ได้ยินเสียงของพวกมันคุยกันเบาๆ คำพูดบางคำลอดออกมาพอจับใจความได้ แค่ให้มันเหยียบลงมาก็พอ เสียงนั้นทำให้ฝ่ามือฉันเย็นเฉียบ ฉันหันไปมองบันไดอีกครั้ง ตรงขั้นที่สามและสี่ดูไม่มั่นคง ขอบไม้มีรอยแตกเล็กๆที่เพิ่งเกิดขึ้น ราวจับด้านข้างก็เหมือนถูกขยับออกจากตำแหน่ง ฉันรู้ทันทีว่าถ้าเหยียบลงไป น้ำหนักของคนทั้งตัวจะทำให้มันหักในทันที เสียงลมพัดลอดเข้ามาทางหน้าต่าง กลิ่นฝุ่นและกลิ่นสนิมจากตะปูเก่าๆลอยปะปนกัน ฉันหลับตาลงชั่วครู่เพื่อควบคุมสติ เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กตอกอย่างชัดเจน ทุกวินาทีเหมือนยาวนานกว่าปกติ ฉันค่อยๆก้าวถอยห่างจากบันได ไม่อยากให้ฝ่าเท้าเหยียบตรงจุดที่พวกมันตั้งใจไว้ เสียงเปิดประตูห้องด้านบนดังขึ้นอีกครั้ง ฝีเท้าเริ่มลงมาอย่างช้าๆ เสียงบันไดเอียดอาร์ตตามน้ำหนักของคนที่ก้าวลง ฉันเงยหน้ามอง เป็นลูกชายที่ลงมาก่อน ในมือเขาถือแก้วน้ำ เขาส่งสายตาเหมือนทุกอย่างปกติ แต่รอยยิ้มเล็กๆมุมปากนั้นไม่เหมือนเดิม เขาวางแก้วน้ำลงบนโต๊ะข้างโถงบ้าน แม่ขึ้นไปข้างบนสิมีอะไรให้ดู น้ำเสียงนั้นฟังดูสุภาพ แต่มีแรงกดดันบางอย่างซ่อนอยู่ ฉันมองไปทางบันไดอีกครั้ง ราวกับมันกำลังรอให้ฉันตัดสินใจ ภรรยาของเขาโผล่มาที่ราวบันไดชั้นบน ในมือเธอถือผ้าขาวพาดไว้ เธอยิ้มและโบกมือเรียก แม่มานี่เร็ว ฉันสูดลมหายใจลึก แล้วก้าวไปใกล้บันไดทีละนิด เสียงพื้นใต้เท้าดังตอบรับทุกก้าว เมื่อมาถึงขั้นแรกฉันหยุด เงยหน้ามองพวกเขาทั้งคู่ ลูกชายยืนพิงผนัง มองฉันด้วยสายตาที่นิ่งเกินไป ภรรยาเขายังคงยิ้ม แต่แววตากลับมีความเร่งร้อน ฉันวางมือบนราวจับ สัมผัสถึงความหลวมเล็กน้อย มันยิ่งยืนยันสิ่งที่ฉันคิดไว้ ฉันเหลือบมองไปที่ขั้นสามและสี่ ไม้ตรงนั้นดูบางกว่าขั้นอื่น สีที่ทาไว้เริ่มลอกออกเผยให้เห็นรอยร้าวเล็กๆ เสียงลมหายใจของฉันเริ่มดังขึ้น ลูกชายก้าวเข้ามาใกล้บันได แม่ไม่ต้องกลัวเดินขึ้นมาเถอะ น้ำเสียงของเขานิ่งจนเย็นชา ฉันมองหน้าเขาอย่างเงียบๆ ในหัวเริ่มคิดหาทางเลี่ยง ฉันเอามือออกจากราวจับ แล้วถอยหลังออกมาหนึ่งก้าว ความเงียบในบ้านหนักอึ้งขึ้นทันที ภรรยาเขาเริ่มขมวดคิ้วเล็กน้อย แม่รีบขึ้นมาเถอะเดี๋ยวก็สาย สายตาของเธอกวาดมองไปทางลูกชาย ราวกับส่งสัญญาณบางอย่าง ฉันยังคงนิ่ง ในหัวเต็มไปด้วยภาพของขั้นบันไดที่พังลงมา และร่างของใครสักคนที่ร่วงลงไป เสียงนาฬิกายังคงดังไม่หยุด เหมือนเตือนว่าทุกวินาทีกำลังใกล้ถึงจุดเปลี่ยน ลูกชายถอนหายใจเบาๆ แล้วก้าวลงมาหนึ่งขั้น แม่ขึ้นมาเถอะ เสียงนั้นเริ่มเข้มขึ้น แต่ก่อนที่ฉันจะขยับตัว สายตาของฉันก็เหลือบไปเห็นบางสิ่ง ตรงมุมของบันไดชั้นล่าง มีเศษไม้และตะปูเก่าที่พวกมันถอดออกกองอยู่ รอยฝุ่นและผงไม้ยังฟุ้งอยู่ในอากาศ ฉันรู้ทันทีว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความบังเอิญ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก มือเย็นจนชื้นเหงื่อ ฉันมองหน้าพวกเขาอีกครั้ง และตัดสินใจว่าจะไม่ก้าวขึ้นบันไดนั้นเด็ดขาด ฉันยืนอยู่ห่างจากบันไดเพียงไม่กี่ก้าว ลูกชายยังคงจ้องมองมาที่ฉัน แววตาของเขาไร้ความอบอุ่น ราวกับมองฉันเป็นเพียงสิ่งกีดขวาง ภรรยาของเขายืนอยู่ด้านบน มือทั้งสองกำราวบันไดไว้แน่น เธอค่อยๆยื่นตัวมาข้างหน้า แม่ขึ้นมาเถอะ เสียงนั้นมีน้ำหนักแฝงอยู่ เหมือนจะเป็นคำขอ แต่จริงๆคือคำสั่ง ฉันก้มลงมองฝ่าเท้าของตัวเอง พื้นไม้ใต้เท้าดูแข็งแรงกว่าข้างหน้า ฉันไม่อยากเสียเปรียบในพื้นที่ที่พวกมันเตรียมไว้ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงแรงสะเทือนในอก ฉันตัดสินใจยืนเงียบ ไม่พูดไม่ขยับ ความเงียบนี้ทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้น ลูกชายเริ่มแสดงความหงุดหงิด เขาเดินลงมาอีกหนึ่งขั้น แต่ยังไม่ถึงขั้นที่พวกมันทำลาย แม่ไม่เชื่อใจผมเหรอ น้ำเสียงนั้นเย็น ฉันเงยหน้ามองเขาอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อใจ เสียงของฉันเรียบ แต่ฉันรู้ว่าบันไดนี้มีบางอย่างผิดปกติ คำพูดของฉันทำให้เขาชะงักไปชั่วครู่ ภรรยาของเขาที่อยู่ด้านบนหันมามองทันที แววตาของเธอเปลี่ยนไป เหมือนถูกจับได้ในสิ่งที่ไม่ควรทำ ฉันก้าวถอยหลังอีกก้าว พยายามรักษาระยะห่างจากบันได ลูกชายยกยิ้มเล็กๆ แต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความเย็นชา แม่คิดมากเกินไป เสียงเขาดูพยายามกลบเกลื่อน แต่แววตากลับไม่ปิดบังความตั้งใจ ฉันมองไปที่กองเศษไม้ข้างบันได ตะปูเก่าๆยังมีรอยงอจากการงัดออก กลิ่นสนิมยังคงชัดในอากาศ เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไปอย่างสม่ำเสมอ ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ฉันสูดลมหายใจลึก ถ้าพวกเธอมีอะไรอยากพูด ก็พูดตรงๆ ลูกชายเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย แม่กำลังกล่าวหาผมเหรอ ฉันไม่ตอบ เพียงแค่มองตรงไปที่ขั้นบันไดแตกนั้น ภรรยาเขาขยับตัวเหมือนจะลงมาชั้นล่าง แต่หยุดอยู่ตรงขั้นห้า แม่อย่ามองพวกเราด้วยสายตาแบบนั้น น้ำเสียงเธอเริ่มสั่นเล็กน้อย ฉันยังคงนิ่ง แต่ภายในหัวกำลังคิดหาทางออกจากสถานการณ์นี้ ถ้าฉันหันหลังเดินออกไป พวกเขาอาจตามมา ถ้าฉันขึ้นบันได ก็อาจตกลงมาตามที่พวกเขาวางแผน ลูกชายเริ่มเดินลงมาอีก ตอนนี้เขาอยู่เพียงสองขั้นจากขั้นที่สามที่พัง เสียงไม้เอียดอาดดังขึ้น ฉันมองตรงไปที่เท้าของเขา เขาหยุดก้าวเหมือนรู้ว่าฉันกำลังจดจ้อง แม่ผมบอกให้ขึ้นมา คำพูดนั้นชัดเจนและเด็ดขาด แต่ฉันกลับขยับตัวไปทางขวา เดินเลี่ยงไปทางห้องครัว เสียงฝีเท้าของเขารีบตามมา ฉันเร่งจังหวะ เสียงพื้นไม้ดังทุกครั้งที่เท้าสัมผัส ฉันพุ่งเข้าไปในครัว กลิ่นกับข้าวเก่าๆยังลอยอยู่ในอากาศ มีมีดวางอยู่บนเขียง ฉันหยุดมือไว้กลางอากาศ ลังเลว่าจะหยิบมันหรือไม่ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ฉันคว้าผ้าขาวที่แขวนอยู่แทน แล้วถอยหลังไปชิดผนัง ลูกชายยืนอยู่ตรงประตูครัว เขาจ้องมองฉันนิ่งๆ แม่ทำแบบนี้ทำไม เสียงเขาต่ำและกดดัน ฉันไม่ตอบ เพียงแค่ก้าวถอยไปอีกนิด เขาก้าวเข้ามาในครัว แต่สายตายังเหลือบไปทางบันได ภรรยาเขายืนอยู่ตรงนั้น เหมือนรอดูผลลัพธ์ ฉันรู้แล้วว่าพวกเขาจะไม่ยอมง่ายๆ แม่จะขึ้นไปเองหรือให้ผมพาไป น้ำเสียงนั้นไม่มีทางเลือกอื่น ฉันสูดลมหายใจแรง ฉันไม่ขึ้น คำตอบของฉันทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง ลูกชายจ้องหน้าฉันเนิ่นนาน ก่อนจะยกยิ้มอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นยิ้มที่ทำให้ฉันรู้สึกเย็นวาบทั้งตัว เขาหันหลังกลับไปทางบันได ก้าวขึ้นไปสองขั้น แล้วหันมามองฉันจากตรงนั้น งั้นรอดูแล้วกัน คำพูดนั้นชัดเจนเกินไป ฉันไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร แต่เสียงหัวใจฉันดังยิ่งกว่าเดิม ฉันเหลือบมองประตูบ้าน มันอยู่ไม่ไกล เพียงไม่กี่ก้าวฉันก็สามารถออกไปข้างนอกได้ แต่ทุกสายตากำลังจับจ้องมาที่ฉัน เหมือนจะท้าทายให้ลองทำดู ลมหายใจของฉันถี่ขึ้น แต่ฝ่าเท้ากลับเริ่มขยับเอง ฉันก้าวช้าๆไปทางประตูบ้าน ทุกสายตายังคงจ้องมอง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู ลมจากภายนอกพัดลอดช่องหน้าต่างเข้ามา กลิ่นอากาศข้างนอกช่างแตกต่างจากในบ้าน ฉันหยุดที่หน้าประตู มือวางบนลูกบิดเย็นๆ ลูกชายก้าวลงมาจากบันไดช้าๆ เสียงไม้ใต้เท้าของเขาดังแผ่ว แม่จะไปไหน น้ำเสียงนั้นยังนิ่งแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ฉันหันกลับไปมอง สายตาของเราเชื่อมกันเพียงชั่ววินาที ก่อนที่ฉันจะเอ่ยเสียงเรียบ ไปที่ที่ฉันรู้สึกปลอดภัย คำพูดนั้นทำให้เขาชะงักเล็กน้อย ภรรยาของเขายืนอยู่บนชั้นบน ใบหน้าเธอไร้รอยยิ้มแล้ว ความเงียบปกคลุมบ้าน ฉันบิดลูกบิดและเปิดประตูออก แสงแดดสาดเข้ามาในโถงบ้าน ฉันก้าวออกไปข้างนอก อากาศภายนอกเย็นสบาย เสียงนกจากสวนข้างบ้านดังชัด ฉันสูดลมหายใจลึก แล้วปิดประตูไว้ข้างหลัง ก้าวเดินต่อไปโดยไม่หันกลับ ทุกก้าวที่เดินออกไป หัวใจของฉันเบาขึ้นทีละน้อย แต่ในส่วนลึกของใจ ฉันรู้ดีว่านี่อาจไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ต้องเผชิญกับสายตาเช่นนั้น เพียงแต่ครั้งต่อไป ฉันจะพร้อมมากกว่านี้